เข้ามา เออ ไหนไหนไหน เข้ากี่คนแล้ว เอาเลขเข้ามาเลขเข้ามา กี่คนแล้วนี่กี่คนแล้ว เอก พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังคะ อ่าพร้อมแล้วนะคะ พร้อมแล้วเตรียมหนังสือยังคะ อ่าเตรียมแล้วนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องทวีปยุโรปกันนะคะนักเรียน พร้อมยังพร้อมยังเปิดยังเปิดยัง
เรียนหนังสือแล้วไหมล่ะ
อ่าวันนี้เราจะเรียนถึงกายภาพนะคะของทวีปยุโรปมีทั้งหมดห้าเรื่องด้วยกัน อ่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องแรกก็คือที่ตั้งขนาดและอาณาเขตนะคะ ก่อนที่เราจะมาเรียนที่ตั้งขนาดและอาณาเขตเรามาดูภูมิหลังก่อนภูมิหลังของทวีปยุโรปนักเรียนได้ยินไหมคะ
ได้ยินไหมคะ
ภูมิหลังของทวีปยุโรปก็คือมีพื้นที่ติดกับทวีปเอเชียน้องเห็นไหมคะลูก
ครับ
เห็นนะคะ อ่าเอ่อภายหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยเขาแบ่งการปกครองออกเป็นสองแบบ ก็คือการปกครองแบบประชาธิปไตยกับคอมมิวนิสต์นะคะ แล้วก็สหประเทศสหภาพโซเวียตนะคะที่มีเอ่อ เป็นประเทศใหญ่ๆเลยอะค่ะในหนังสือของน้องนะคะ อ่าประเทศนั้นเขาก็ล่มสลายพอเขาล่มสลายประเทศเล็กๆที่เคยอยู่ในอำนาจของเขาเนี่ยก็แยกตัวเป็นอิสระทำให้เป็นประเทศต่างๆเกิดขึ้นในทวีปยุโรปนะคะมีทั้งหมดสี่สิบสี่ประเทศโอเคไหมคะ
พอ อ่ะต่อ
อ่ะคราวนี้เรามาดูที่ตั้งขนาดและอาณาเขตของทวีปยุโรปในปัจจุบันนะคะน้องๆอ่ะน้องๆดูเอกสารตามไปเลยนะคะ เอ่อดินแดนแห่งนี้เนี่ยตั้งอยู่ถ้าน้องดูในแผนที่จะตั้งอยู่ที่ซีกโลกเหนือนะคะ ตั้งอยู่บริเวณซีกโลกเหนืออยู่ติดกับทวีปเอเชีย
อืม เอาเลย
อ่า ทวีปยุโรปเนี่ยจะตั้งอยู่ที่ละติจูดที่สามสิบหกองศาถึงเจ็ดสิบเอ็ดองศาเหนือนะคะเส้นละติจูดก็คือเส้นนอนนะคะนักเรียน แล้วก็เส้น ลองจิจูดก็คือเส้นตั้งนะคะ ลองจิจูดที่หกสิบหกองศาตะวันออกถึงเก้าองศาตะวันตกเพราะฉะนั้นที่ตั้งของทวีปยุโรปเนี่ยจะอยู่ทางด้านซีกโลกตะวันออกและซีกโลกตะวันตกนะคะ คราวนี้มาดูอาณาเขต อาณาเขตก็คือทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออก ตะวันตกนะคะ ว่าจะหลดกับประเทศอะไรบ้างนะคะ จะจดกับมหาสมุทรอาร์กติก เหนือสุดเลยก็คือประเทศนอร์เวย์นะคะ ต่อไป ทิศใต้ ทิศใต้จะติดกับทวีปเอเชีย น้องดูแผนที่ตามไปด้วยนะคะ ทิศใต้จะติดกับทวีปเอเชีย ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน แล้วก็ใต้สุดก็คือประเทศสเปน น้องเห็นไหมคะ ประเทศสเปน ใต้สุดเลยนะคะ ต่อไปทิศตะวันออก ทิศตะวันออกก็จดกับทวีปเอเชียเช่นเดียวกันนะคะ โดยมีเทือกเขาที่เป็นพรมแดนธรรมชาติก็คือเทือกเขาอูราน แม่น้ำอูราน แล้วก็ทะเลแคสเปียน ทะเลดำ มีเทือกเขาคอเคซัส แล้วก็มีประเทศที่อยู่ระหว่างทวีปเอเชียกับทวีปยุโรป สองประเทศก็คือประเทศรัสเซียกับประเทศตุรกีนะคะ สองประเทศนี้จะอยู่สองทวีปเลย มีพื้นที่อยู่ในสองทวีปเลยก็คือทวีปเอเชียกับยุโรปนะคะ ชั่วโมงนี้เราก็เรียนกันแค่นี้นะคะ ก็คือที่ตั้งขนาดและอาณาเขต ที่จะให้นักเรียนทำครูได้ส่งไปทางในแชทของห้องแล้วนะคะ ให้นักเรียนนำมาส่งในวันที่ สิบเก้า วันเปิดเรียนนะคะ ก็ให้นักเรียนทุกคนตั้งใจนะคะ สู้ๆค่ะ
ครับ ตั้งวันตั้งวัน